สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันปิดท้ายทริปมาเก๊าครั้งนี้ ด้วยการพาไปร้าน Jade Dragon ร้านอาหารระดับ สาม ดาวมิชลินร้านโปรดของผมนะครับ ไปดูกันครับว่าแต่ละเมนูหน้าตาจะเป็นยังไง และจะอร่อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้อยู่ในหนีเที่ยวกันมาเก๊าวันนี้ครับ เป็นร้านอาหารจีนที่ได้ สาม ดาวมิชลินผมนะ ให้ที่หนึ่งของโลกที่หนึ่งของโลก
ตายแล้วเสียวแล้วเนี่ย
พาลงไปเลยสู้ๆ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาร้านโปรดของผมที่มาเก๊าฮะเป็นร้านติ่มซำที่ส่วนตัวผมนะให้ที่หนึ่งของโลกที่หนึ่งของโลก มันเป็นร้านอาหารจีนที่ได้สามดาวมิชลินถ้าผมจำไม่ผิดทั้งโลกเนี่ยน่าจะมีอยู่แค่ประมาณสี่ร้านครับสี่ร้านครับมีที่มาเก๊าสองที่ฮ่องกงอีกสองแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆครับร้านนี้นี่คือส่วนตัวนะติ่มซำที่หนึ่งในโลกอย่างที่บอกนะฮะส่วนมันจะอร่อยแค่ไหนหน้าตาเป็นยังไงนะฮะอาจจะเคยเห็นผ่าน ไอ จี ผมแล้วนะครับแต่เดี๋ยวลองมาดูวันนี้ครับว่ามันจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ Jade Dragon สามดาวมิชลินมาเก๊าครับ จะเห็นนะฮะว่าที่นี่เนี่ยครัวเขาจะแยกแบบชัดเจนมากเลยนะฮะคือคุณเป็นนักย่างก็ทำอาชีพย่างอย่างเดียวเลื่อนต่อมาฮะ
โหยน่าทานมากอ่ะพี่ปุ๊ก
อันนี้คือ roast goose นะครับพอข้ามมาเป็น pastry chef นะฮะก็ทำ pastry อย่างเดียวเท่านั้นนะครับพายหมูแดงอันนี้อร่อยแบบไร้เทียมทานไร้เทียมทานไม่ต้องเทียม
โอ้จะบอกว่าอันนี้คือเทพเทพหมูแดง
อันนี้คือ top top ห้า dish ของผมสำหรับที่นี่แน่นอนเราตามมาเรื่อยฮะตามมาเรื่อยฮะ อันนี้คือ live seafood ทั้งหลายนะฮะ นี่ ร้านพวกนี้นะครับตกแต่งหลักหลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านบาท ครับเริ่มต้นแล้วนะฮะเหมือนเดิมอันแรกก็เป็น appetizer ของกิเลนอันนี้เป็นของฟรีนะฮะ
แทบทุกที่ค่ะ เวลาเราสั่งชาเนี่ย ชาเขาจะคิดเป็นหัว ฉะนั้นไม่ต้องสั่งเหมือนกัน เลือกตามชอบ แต่อันเนี้ยพี่ฟุกเขาจะชอบไอชาของที่นี่มากที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม เขาใช้ชื่อ Jade Dragon เลยอ่ะ
Jade Dragon Tea
เออ
เนี่ยเขาก็เลยสั่ง
มันก็ต้องอร่อยสิเพราะว่ามัน
หลายๆคนก็สั่ง
Jade Dragon อ่ะ
แต่ลีอยากกินเก๊กฮวย แต่ว่าสีนี้เพราะมันเป็น
ทำไมเก๊กฮวยอยู่สีแปลกจัง
มันเป็นเก๊กฮวยภูเขา เป็นเก๊กฮวยภูเขา แต่จริงๆนะคะ เคยทานแล้วไอชา Jade Dragon อ่ะอร่อยกว่า แต่แค่ที่อื่นมันไม่มีเก๊กฮวยภูเขาเลยเลยจะเอาเท่านั้นเองนะคะ
ที่อื่นก็ไม่มีชา Jade Dragon นะ
ก็เดี๋ยวชิมของพี่ฟุกไง
อ่าอ่าอ่าจ้าจ้าจ้าอ่ะ
อาหารมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่
อันนี้คือสำหรับผมนะพีคสุดในโลก
แล้วก็อันนี้ที่เห็นนะคะ
เดี๋ยวขอ
มันคือมะเขือเทศ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยนะคะ อร่อยมาก แล้วข้างใต้มะเขือเทศนะคะ มันจะเป็นเจลลี่รสบ๊วย คือถ้าใครมานะ ห้ามกัดห้ามหั่นนะ ต้องหยิบทั้งลูกทั้งคำเข้าปากค่ะ
อันนี้คือเสี่ยวหลงเปาครับ
อ๋อโอเคแล้วนี่
อันนี้คือ Jade Dragon
ขนมจีบ Jade Dragon
ใช่ครับ
โอ้ขนมจีบเป่าฮื้อ
อืมโพสเลยโพสเลย
นี่ถ่ายแล้วโพสเลยเหรอคะ
ใช่ก็กิ๊กมันเยอะไม่
กิ๊กอะไร กิ๊กอะไร
ไม่ กิ๊กคนละกิ๊กกิ๊กเน็ตกิ๊กในเน็ต
อ๋อ
เออแหม
กินกินกินค่ะกิน
นะกินกินกิน นี่นะฮะเชิญเชิญเชิญ
เชิญเลยค่ะ
นี่
นี่แหละค่ะ
แค่จับดูนะฮะ มองไปนะฮะถ้ามองดีๆมันจะเป็นแบบหลายชั้นมากนะครับ คือสุดๆจริงๆอือหือ อือหือ อือหือ อือหือ
บอกได้อย่างเดียวว่า ถ้าเกิดว่ามานะคะ ไม่สั่งนี่ถือว่ามาไม่ถึง
แล้วถ้ามาแล้วมันหมดต้องกลับมาใหม่วันหลัง ไม่งั้นไม่งั้นกลับไม่ได้อืม
แนะนำว่าให้จองเอาไว้ก่อน
อืม
จริงๆ ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นกุ้งใช่ไหมคะ ข้างนอกมันจะกรอบๆจะบอกว่าเราเลือกสีแป้งได้นะคะมันจะมีแป้งสีขาว
อืม
สีชมพู แล้วก็อะไรอีกสีสองสีเนี่ยแหละ
อันนี้คือบีทรูทอันนี้บีทรูท
ใช่
แป้งจะทำจากสีธรรมชาติข้างในเหมือนแบบเทมปุระนิดๆอ่าคือมันจะมีแบบนิ่มกับแบบกรอบผมส่วนตัวชอบแบบกรอบมากกว่านะครับ
อืม
นี่ครับ เสี่ยวหลงเปานะครับ
เราต้องมาใส่ช้อนก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำทะลักแบบนี้นะคะ อย่างน้อยเราก็ยังซดน้ำอยู่ในช้อนได้ค่ะ
ใช่ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบวิธีกิน ต้องระวังน้ำแตก จะรอดไหมวะเนี่ย น้องลี น้องลีว่ารอดไหม เออ รอดเว้ย อ่า ทำงี้
เนี่ยแตกแน่ๆแตกไปแล้ว
นี่เราก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปฮะ อืม
อืม
อื้อหือ น้ำแตกเต็มปากอร่อยมาก น้ำแตกเต็มปากอร่อยมาก อร่อยจริง อร่อยจริง
ตรงหน้านะคะ ไม่ใช่เมนูธรรมดานะจ๊ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ชายมาคิดค้นให้เขา คิดยังไงคะพี่ฟุกเล่าสิ
คือเขามีเขามีไข่เยี่ยวม้าอยู่แล้วนะฮะ
อ่ะ
แล้วซอสเขาเนี่ยมันมีความคล้ายกับร้านไอ้สกาล่าตอนเด็กๆที่ไปกินน่ะ
อ่ะตักให้เลยค่ะ
นะครับ แล้วมันรสชาติคล้ายมาก มันจะมีก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ที่สกาล่า ผมก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ย งั้นรสขนาดนี้ยูช่วยใส่เส้นให้หน่อย แล้วก็ยูก็ใส่ไก่ด้วย คือเราก็เลย create เอาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ในความในยามเด็กของเราอะมาเป็นแบบแนวสามดาวมิชลิน ซึ่งเขาก็ทำไก่ได้นุ่มมาก แล้วก็มีความเป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้พอสมควร แต่แค่ยังไม่ไม่เปรี้ยวและแซ่บเท่า แต่ก็โอเค แก้เบื่อ แก้เบื่อ
อืม
เหมือนเดิม หายคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไปได้ นี่ ฮะเก๋า Jade Dragon นะครับ
ชื่อมันคือบอกยี่ห้อเลย เพราะว่าเขาทำฮักเก๋าเป็นสีหยก Jade Dragon ก็คือมังกรหยกนะคะ
อ่า
อ่าเขาก็เลยมีเอกลักษณ์ว่าฮักเก๋าที่นี่จะเป็นสีนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ร้อนไม่กล้ากินไม่ใช่หรอก ดูแป้งเลย แป้งมันแบบ
คือมันนุ่มแล้วก็แบบกุ้งเยอะมาก เจอความนุ่มของแป้งเขียวของมันเข้าไปนะคะ
อืม
ต้องร้องว่า อืม
อืมอืมอย่างนี้
อื้อหือ
อย่างนี้
นี่
อย่างนี้
นี่
เหมือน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  อย่าเสียงดังมากเกรงใจคนอื่นเขา อันนี้เป็นปูนะ
เป็นปูแล้วก็มี เอ็กซ์ โอ sauce ด้วย
ปู เอ็กโอ ซอส
ใช่
อือหือ อร่อยฮะอ่า นี่นะครับ โอ้โห เป็น green tea glutinous rice ก็คือข้าวเหนียว
โอ้
green tea แล้วก็มีซากุระเอบิ กุ้งซากุระ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็น green tea อร่อยดีอ่ะอืมอืมแต่หอม
ราดซอสด้วยค่ะ ราดซอส
คำแรกไม่หวือหวา แต่พอกินไปสักพักหนึ่งมันเริ่มแบบมีความอร่อยแล้ว after taste มัน มันมันเป็น green tea ที่อร่อย แปลกดีอร่อย เป็นไงฮะ
คือจะบอกว่าแปลกมากแล้วหากินที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้แน่ๆเพราะ
ถามว่าอร่อยตายอึสเหมือนพับหมูแดงไหมไม่ต้องสั่งไหมไม่แต่สั่งเพื่อให้รู้รสควรเพราะอร่อยถือว่าอร่อยเลยแล้วหาที่อื่นไม่ได้
ไม่ อร่อยนะ จริงเห็นด้วยอร่อย
จริงๆค่ะแปลกมากเลยอ่ะมันเหมือน มันเหมือนเป็นแป้งแป้งบัวลอยที่นุ่มมากแต่เป็นรส ชาเขียว
คือมันอร่อยทีหลังมากกว่าตอนแรกอ่ะ
อืมแปลกๆอ่ะพูดไม่ถูก
เนี่ยตอนนี้กินเสร็จไปปากแล้วก็รู้สึกอยากจะกินสักคำหนึ่งอร่อยดี จริงๆแล้วจานนี้จริงๆต้องเป็นของลี
ทำไมอะคะ
ก็มันเป็นลูกครึ่งไง ก็มันเป็นลูกครึ่งไง
โอ้โหไปไม่เป็นเลยอะค่ะ
อืม
ชอบลูกครึ่งใช่ไหมล่ะ
อืม
<laughs> ไม่อยากกินเลยอะ
เอามาให้กินให้ก็ได้
ไม่ได้ <laughs> คือแบบไม่อยากให้หมด
อืม
คือที่เนี่ยค่ะ หมูหันเขาอะหนังมันจะกรอบมาก
อืม
อืม
เอาจริงๆถ้าเป็นหมูหันอย่างเดียวเลยนะ ถ้าในมาเก๊าอันเนี้ยไร้เทียมทานแต่ถ้าทั้งโลกนะ
อืม
ยังแพ้อยู่ที่หนึ่ง Seven Sun ฮ่องกง แต่นั้นคือหมายถึงเอาหมูหันอย่างเดียวนะ
อืม
เพราะแต่ว่า Seven Sun เขาไม่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติกิน Seven Sun มาก่อนวันนี้วันหนึ่งแล้วมากินอันเนี้ยจะกินอันนี้ไม่ได้ไปเลยขนาดนั้น
จริงๆ agree แต่เราไม่ได้กินเซเว่นซันมานานแล้ว
มาปีหนึ่งแล้ว
ฉะนั้นอันเนี้ยตอนนี้ฟิน
อันนี้อร่อยมากเลย
มาก
อืม
แล้วแถมมีคาเวียร์อีกนะคะ
ในมาเก๊าเนี่ยในเกาะเนี่ยอร่อยสุด
จริง
ชัวร์
การันตี
อันนี้เป็น Iberico Pork นะครับเป็นหมูแดงที่เมื่อก่อนผมให้ที่หนึ่ง ในโลกเลยนะครับจนกระทั่งไปกินที่ ริสคาลตันมาเมื่อวาน
ค่ะ
แต่เดี๋ยววันนี้จะกลับมาลองกินใหม่หลังจากหนึ่งปีมาเป็นยังไงแต่นี่คือส่วนพิเศษที่ผมต้องสั่งนะฮะ
ค่ะ
มันมีชื่อภาษาจีนปกติเนี่ยถ้าเป็นคนเอเชียแบบถ้าไม่ใช่คนจีนก็จะให้ส่วนแบบเนื้อมันน้อยๆซึ่งมันจะไม่อร่อยเราต้องขอพิเศษแต่อย่างผมอะมาบ่อยจนเขาสั่งสั่งให้เลยก็คือส่วนที่ชื่อว่าปุนเฟยเสา โหนุ่มไม่แน่เว้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวพี่ฟุ๊ก
เอาไม่แน่เว้ยเฮ้ย หืม
อ้าว อ้าว อุ๊ย อ้าว อุ๊ย
ไม่แพ้
จริงเหรอ? อ
แพ้ไหมื ไม่แพ้
ม อืม อืม <chuckles>
ไม่แพ้ดีจังเลย
แต่นี้หวานกว่านิดหนึ่ง
ไม่
ถ้ามีข้าวจะพอดี
คราวที่แล้วเราเราไม่ได้ส่วนนี้คือมันไม่
อืม
perfect เท่านี้อันนี้คือ perfect จริงๆ
อืม
โอ้โหคือมาแล้วแต่ดวงนะฮะคราวที่แล้วมาแล้วเนื้อเยอะกว่านี้เราก็จะแบบไม่อร่อยเลย
อุ๊ย อร่อย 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 เดี๋ยวดูนะว่าทานกับข้าวแล้วมันจะหวานน้อยลงไหม คือ คือมันหวาน แต่ว่ามันอร่อย อืม
นี่ครับพี่
พอดีเลย อร่อยจริง
อร่อยมากอ่ะอืม
แต่ถ้าถามว่าเมื่อวานแพ้ไหม มันก็ไม่แพ้นะ
แต่เมื่อวานเอาจริงๆนะ
อืม
เมื่อวานยังชนะอยู่หน่อยนึง
อ
อื
ื
อ
ม
เอออย่างนั้นแหละโอ้โหเฮ้ยอร่อยเนาะเมื่อสักปีที่แล้วอร่อยน้อยกว่านี้แน่นอนกำลังจะคิดว่าเป็นช่วงที่ช่วงหน้าหนาวหมูเลยมีมันเยอะอร่อยขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าปีที่แล้วก็มาเวลาประมาณนี้
อืม เอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงด้วย
อร่อยเนาะ
พูดตรงๆเลยค่ะ มันแล้วแต่ดวงอีกว่าเราสั่งไปอ่ะ แล้วเขาจะเอาเลือกหมูในส่วนนั้น ตอนนั้นหมูตัวนั้นเนื้อมันจะพอดีไหม บางครั้งเขาตัดมาแค่มันกว่ากันนิดเดียวรสก็เปลี่ยน
อืม
อร่อย อร่อย
จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมูแดง
แต่มันคือ
หมูเล็บดำนั่นเองที่มาเก๊าเนี่ยฮะส่วนใหญ่ร้านดีๆทั้งหมดมิชลินทั้งหลายเนี่ยเขาใช้ Iberico pork จากสเปนก็คือหมูเล็บดำ
แสดงว่าหมูสกปรกเหรอคะ
เท้ามันสกปรกแต่ว่าตัวมันสะอาดนะฮะอร่อยฮะและนี่ครับคือ roast goose ที่นี่เนี่ยที่เราเห็นตั้งแต่ตอนเดินเข้ามานะครับผมสั่งเป็น quarter quarter ก็คือหนึ่งส่วนสี่โดยที่ว่า request ว่าเอาส่วนน่องนะครับน่องสะโพกแล้วให้ debone คือเอา bone ออกเพราะว่าเวลา
กระดูก เอากระดูกออก
เวลาคนจีนจะชอบแทะผมไม่ชอบแทะนะครับแล้วเวลาที่เราไม่แทะเนี่ยมันอร่อยกว่าจริงๆ
มันจะนุ่มกว่าค่ะ
อืมนะครับแล้วอย่างน้อยก็ได้เนื้อหนังเต็มที่มากกว่านะครับนี่ผมจะพยายามราดให้ไม่โดนหนังเพราะว่าหนังจะได้กรอบๆนี่
แต่เวลาคีบอะ คีบให้โดนซอสนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะอร่อยน้อยกว่ากันเยอะ
เพราะเดี๋ยวเรา แล้วเราสามารถราดเพิ่มได้ไม่ต้องกลัว
ใช่
โอ้โหนี่อร่อยแน่ดูดูดูนี่นี่ให้ดู
อะไรอะ อ๋อ
นี่คือเนื้อฮะฉ่ำๆเห็นไหมฮะนี่แล้วก็หนังเห็นไหมฮะนี่ถ้าไม่ชอบกินหนังได้นะฮะส่งมาเดี๋ยวพี่กินให้นะ
ปกติอะลีไม่ชอบกินหนังนะคะลีชอบเอาหนังออก แต่สำหรับตัวนี้นะคะเจ้านี้นะคะ
ก็จบกันไปนะฮะ
เราต้องกิน
ต้องกินฮะต้องกินฮะ
อืม อร่อย อืมอร่อย
ปกติผมเป็นคนไม่ชอบกินกูสหรือดักไม่ชอบสัตว์ที่มีกลิ่นแต่ที่เนี้ยกินได้
อืม
อร่อยกินได้อืมดีครับคือไม่ชอบกินก็อร่อยได้อะ
ค่ะจานนี้นะคะเวลาสั่งนะที่หนึ่งคือเท่านี้นะคะที่มาจานเมื่อกี้ นั่นคือหนึ่งที่อันนี้วันนี้สั่งสี่ที่นะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบของใครของมันค่ะจริงๆแล้วแต่ว่าเราไม่ไหวเราต้องแบ่งกันเพราะว่ากินมาเยอะมากนะคะอิ่มแต่ต้องชิม
เส้นดีมากเลยอะ
ใช่เส้นมันดีมากมันเป็นแบบ มีผักซีอิ๊วแล้วก็หมูสามชั้น
อืม
แล้วก็รสแบบกลมกล่อมรสซีอิ๊วเค็มๆหวานๆใช่ไหมและไอตัวหมูที่บอกว่าเป็นหมูสามชั้นอ่ะมันหมูสามชั้นแบบหั่นบางแต่ข้างนอกมันกรอบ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 และยังมีกากหมูอีกอ่ะพี่ปุ๊
อร่อยอร่อยที่กากหมูแต่ส่วนตัวผมใจที่ผมชอบนะแต่ผมไม่ได้ชอบแบบสุดๆเออไม่ได้เป็นผมต้องสั่ง
อืม แต่สำหรับคนชอบเส้นอ่ะ มันดีจริงๆอ่ะจริงๆจริงๆค่ะ
เอาเส้นมันดีต้องยอมรับว่าเส้นมันดี นะฮะร้านนี้นะฮะอย่างที่บอกนะฮะ ในโลกนี้นะครับมีทั้งหมด
อืม
สามดาวมิชลินจีนอยู่แค่ทั้งหมดสี่ร้านด้วยกัน
อืม
มันเป็นแนวคนละแนวดังนั้นถ้าแนวเดียวกันมีแค่สามร้านด้วยกันนะครับถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดีๆลองคิดดูคนจีนมี สองพัน ล้านคนเท่ากับทุกห้าร้อยล้านคนมีเชฟสามดาวมิชลินแค่หนึ่งคนสำหรับคนจีน
สุดอะ นี่ค่ะเสื้อเขานะคะ
เป็นเจด
เป็นเจดคือหยกให้เข้ากับชื่อร้านดูสิกระดุมเขาบอกว่าผู้ชายจะเป็นสีเขียวผู้หญิงจะเป็นสีม่วง
อืม
สุดอะผู้หญิงไม่ใช่แค่กระดุมนะคะเพราะว่าคือได้ตุ้มหูแล้วก็ได้ปิ่นปักผมด้วยหรือแม้กระทั่งที่เหน็บอะไรของเขาที่ตรงเอวอะทุกอย่างเป็นหยกสีม่วงหมดดูสิคือร้านแบบนี้นะคะพอให้ความสำคัญกับ detail ต่างๆมันกลายเป็นร้านที่ไม่เหมือนคนอื่นอะคือสมสามดาวมิชลินจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าว่าแล้วก็ซาลาเปาไส้ครีมค่ะ
อือ อร่อยฮะ
นี่ค่ะไอติมนะคะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครั้งไหนมาก็จะเจอไอติมที่หลากหลายไม่ต่างกันรวมถึง petit four ด้วยอันนี้ฟรีนะคะไม่เสียตังค์เสียตังค์แค่อันนี้ค่ะ egg tart ค่ะ
นี่ครับอันนี้มาถึงของ ร้อนอยู่แต่กินได้นี่ โอ้ดูดี
อืม
อือหือ อร่อย
อืม
temperature กำลังดีไม่ไม่เย็นไม่ร้อน
คือจะบอกลีให้หยิบเลยใช่ไหมคะ
ลีอาจจะต้องช้ากว่าพี่สักสิบห้าวิ
โอเคพี่ปุ๊กเขารู้ลีจะกินของร้อนไม่เก่งมาก
ผมเป็นกากินัง เชื้อสายจีนมันยังพอมีความสู้ความร้อนได้บ้าง
ลิ้นจีน
ดูความนิ่มของมันนี่ฮะ นี่นะฮะมือมือผมไม่ได้สั่นนะ ผมเป็นคนมือนิ่งแต่เนี่ยมันสั่นขนาดเนี้ย อือ
เออมันสั่นจริงๆ
นิ่มนิ่มจนแบบสั่นอ่ะ อืม อ่ะเห็นไหมมือสั่นมากเลย เวอร์แล้วอันนี้ก็เวอร์แล้ว
<laughs> ถ้าสั่นอย่างนี้นี่ต้องหาหมอแล้ว
<laughs>
คือไส้มันไม่หวานเจี๊ยบจนเจี๊ยบนำอะค่ะ
อืม
คือ
ละมุนนำ
มันละมุน อันนั้นอะมันค่อนข้างหวานนำ และแป้งที่นี่คือ perfect กว่าเยอะมาก
อืม
จริงๆอืมเอาเป็นว่ามาชิมนะคะ
ถือได้อันนั้นหก
ส่วนขนมก็แล้วแต่เขาเสิร์ฟอะไรก็ชิมชิมไป เนาะพี่ฟุ๊ก
อืมจบปกตินะฮะเราจะบอกว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่ร้านเนี้ยไม่ต้องผ่านให้แวะมาเลยให้แวะมาเลย
ใครมาแล้วนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าชอบหรือเปล่าค่ะตรงนี้ค่ะ
อืม
ชอบมากอ่ะ เป็นสไลเดอร์เพื่อที่จะลงไปที่ชั้น ground นะคะ ยังไม่เคยลงเลยวันนี้จะได้ลงแล้วพี่ฟุกไปเล่นกันไหมอ่ะ
ผมเคยได้แล้วครับ
จริงเหรอคะ
เล่นกับอาชิคราวที่แล้ว
อ๋อ งั้นวันนี้ลีเล่นบ้างนะ
เอาตามสบายเลยน้องลี
นี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าใครก็ลงได้นะคะ ต้องเป็นแขกโรงแรม หรือต้องแบบใช้จ่ายในห้างนี้ถึง เอ็ม โอ พี ร้อย ก็คือร้อยเหรียญก่อน แต่เราถึงแล้ว เราโชว์แล้ว เราไปก่อนละยังไม่ใช่อยู่ดีจะเล่นได้นะ ซึ่งก็ดีปลอดภัย เพราะเขาบอกว่าคนนึงต้องคุมข้างบน อีกคนไปคุมเราข้างล่าง ว่าจะมีคนลง อ่า อย่างที่เห็นค่ะ ถ้าไม่มีคนควบคุมข้างล่าง ถ้ามีคนถ่ายรูปแบบนั้นนะ รีสไลด์ไปก็เตะก้นเขาเลย <laughs> ตายแล้วเสียวอ่ะ
ไม่เสียวไม่เสียวลงมาแล้ว
ไม่ พี่ฟุกใส่ผ้าแบบนี้ด้วยเหรอครั้งที่แล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อันนี้มันโปรมากเลยอ่ะ
มันดีกว่าเดิมเยอะเลยคราวที่แล้วมันติดติดอันนี้ดีมากเลย
ตายแล้วเสียวแล้วเนี่ย
เอาลงมาเลยสู้ๆ
ไปแล้วค่ะสนุกมากเลยค่ะ โอ๊ยเสียว มันสนุกมากเลยอะค่ะ คือมันเสียวกว่าที่คิดอะสนุก ถ้าใครมามาลองเล่นดูนะคะ หนุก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 
นี่ครับ
โอ้โหยูโอ้โห นอนในกองเงินกองทองเหรอจ๊ะ
นี่แหละ
ชีวิตชาย
นี่แหละชีวิตแบบนี้เลยอย่างเงี้ย
โอ้โหเฮงแล้วเนี่ย
ยังไงต้องเฮงอ่ะวันนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จบมาเก๊าแบบอิ่มอร่อยเอาไว้แค่นี้สำหรับทริปนี้นะคะ
ไว้เรามีโอกาสเมื่อไหร่นะครับเราจะรีบมาถ่ายรายการให้คุณผู้ชมอีกแน่นอนนะฮะและบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เรามาได้ไม่ถึงครึ่ง
นี่ขนาดแค่ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งใหม่ รอบนี้เรายังไม่ได้ไปฝั่งเก่าเลยอะค่ะ
ครับและฝั่งใหม่เนี่ยนะฮะก็ยังไม่ถึงครึ่ง
แต่ว่าตอนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูในเพจเรานะคะ เพจ เฟซบุ๊ค หนีเที่ยวกันและ ไอ จี หนีเที่ยวกันนะคะ เรามีอะไรมาให้ร่วมสนุกตลอดเวลา และถ้ามีไอเดียอยากให้เราพาไปไหน หรืออยากให้ใครพาไปไหนอยากดูอะไรมาบอกกันได้นะคะ ปีหน้าเราจะได้จัดให้ตามที่ทุกคนอยากได้ค่ะ
ครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ และถ้าใครคิดถึงเรานะฮะสามารถมาดูพวกเราตลอดเวลาได้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใน YouTube ฟลุกลีนะครับ
เข้าไป subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไปดูเราได้เรื่อยๆ แก้คิดถึงไปก่อนนะคะเราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ
ครับและ และสำหรับวันนี้นะครับ เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เสาร์หน้านะครับเสาร์สุดท้ายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะรวบรวมความประทับใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้คุณผู้ชมชมแบบจุใจเลยทีเดียวห้ามพลาดนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนอน Airbnb มาก่อน
ว้า
ขลังขลังเก่าเก่าดูจะมีเวทมนต์
ร้อนมาก
เจ้าของรายการถ่อเรือให้เรานั่งเลยนะครับ
ทนเว้ย อันเนี้ยฟลุก favorite food นะจ๊ะ แฮชแท็ก อันอื่นอ่ะ แค่ฟลุก choice in London